แหล่งรวมเรื่องราวนักฟุตบอลทั่วโลกจัดเต็มทุกลีก premier league อังกฤษ ลาลิก้าลีกสเปน กันโชซีเรียอาอิตาลี ลีกเอิงฝรั่งเศส และบุนเดสลีกาเยอรมัน เจาะลึกทุกเรื่องราวลูกหนังทั่วโลก insight ทุกลีก ลึกเข้าถึงทุก story เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สนับสนุนโดย NASA.life ฝากถอนทันใจ การเงินมั่นคง พร้อมดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง แอดมาได้เลยที่ Line @nasav1
ส่องไกลสตอรี่ขอนำเสนอเรื่องราวของมาร์คัส แรชฟอร์ดและก็การเกิดใหม่หลังจากยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับส่องไกลสตอรี่กับเรื่องราวนักฟุตบอลอย่าลืมนะครับว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่กันด้วยเหมือนเช่นเคยนะโขรับกระผม หากจะพูดถึงหนึ่งในกองหน้าที่เป็นตัวความหวังสูงสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษณช่วงเวลานี้นั้นคงจะหนีไม่พ้นมาร์คัส แรชฟอร์ดที่พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาจากแข้งดาวรุ่งจนกลายเป็นดาวยิงในระดับท็อปของวงการลูกหนังเมืองผู้ดีเป็นที่เรียบร้อยและเขาอาจจะกลายเป็นสตาร์ดวงใหม่ในอีกไม่นานนี้แน่นอนปฏิเสธไม่ได้เลยว่านับตั้งแต่ที่แรชฟอร์ดนั้นก้าวขึ้นมาจากทีมชุดเยาวชนของทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงทีมชุดใหญ่นั้นในวัย 18 ปีเขาเนี่ยสามารถแจ้งเกิดได้ตั้งแต่ปีแรกในปี 2015 ยุคของลุยส์ ฟานกัลทำไป 8 ประตูจาก 18 เกมรวมทุกรายการถูกยกให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดของวงการลูกหนังทันทีพร้อมช่วยทีมผงาดคว้าแชมป์ FA คัพได้อีกด้วยหลังจากนั้นเป็นต้นมากราฟชีวิตของดาวยิงชาวอังกฤษนั้นก็พุ่งขึ้นตามลำดับจนกลายเป็นตัวความหวังในเกมรุกของทีมได้เต็มตัวด้วยเวลาอันรวดเร็วซึ่งในปี 2019 นั้นเขาเป็นปีที่ได้ผลงานที่ดีที่สุดเลยเขาทำไปถึง 17 ประตู 9 แอสซิสต์จากการลงสนาม 31 นัดในลีกทำให้เขาครองดาวซัลโวสูงสุดของทีมใน premier league ร่วมกับอองโตนี่ มาร์ซิยาลที่ทำได้ 17 ประตูเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้ต้องเจอปัญหาที่ย่ำแย่ที่สุดตั้งแต่เล่นอาชีพมาเพราะว่าเขาฟอร์มตกมีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจจากการที่เขาเป็นหนึ่งในคนที่ยิงจุดโทษพลาดในเกมฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศศึกยูโร 2020 ของทีมชาติอังกฤษก่อนจะแพ้อิตาลีได้แค่รองแชมป์ไปในปีนั้น ความผิดพลาดในครั้งนั้นทำให้แฟนบอลบางส่วนรุมตำหนิเขาอย่างหนัก จนถึงขั้นโดนแฟนบอลกลุ่มหนึ่งไปขีดเขียนภาพบนกำแพงที่เป็นรูปของเขาจนเละเทะ ซึ่งหลังจากนั้นเขาเองก็ติดต่อไปหานักจิตวิทยาในด้านกีฬาเพื่อขอคำแนะนำในการผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายไปให้ได้ นอกจากปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจแล้วนั้นเขาก็ยังมีประเด็นในเรื่องของร่างกายที่เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ด้วย เพราะถ้าเกิดหากจำกันได้หลังจากจบศึกยูโร 2020 นั้น แรชฟอร์ดตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดที่หัวไหล่ หลังจากที่เขาบาดเจ็บอย่างเรื้อรังด้านกล้ามเนื้อบริเวณนั้นมาตั้งแต่ช่วงปีก่อน และนับตั้งแต่หายเจ็บกลับมาลงสนามได้เขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย จนถึงในยุคของกุนซือราฟ รังนิกทำให้เขานั้นมีอนาคตที่มืดมนมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในปีนี้กับยุคของเอริกเทนฮากเขากลับมาชุบชีวิตให้แรชฟอร์ดฟื้นคืนได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทางเทนฮากเข้ามาสร้างทีมขึ้นใหม่พอดี โดยเจ้าตัวนั้นเรียกความมั่นใจกลับมาทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำ และตอนนี้นับล่าสุดในเดือนธันวาคมคาบเกี่ยวเดือนมกราคมเขายิงไปเยอะมาก และที่สำคัญคือเขาทำประตูเป็นสถิติได้ 8 เกมติดต่อกันอีกด้วย ถือว่าเป็นสถิติที่ยากจะทำลายในยุคใหม่ของสโมสรชั้นนำในอังกฤษ นอกจากนี้ผลงานอันร้อนแรงของมาร์คัส แรชฟอร์ดนั้นถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมหลังจากทีมเพิ่งจะเสียคริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปเล่นที่ลีกซาอุดิอาระเบียทำให้ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านั้นเหลือเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น กับทางอองโตนี่ มาเซียล วาเวกฮอสและก็ตัวเขา เขาจะมีโอกาสทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนที่ผ่านมาหรือไม่ รอดูในเกมต่อๆไปกันได้เลย หรือว่าแรชฟอร์ดนั้นจะได้โอกาสชู trophy เหมือนที่เคยชูถ้วย FA ครับอีกหรือไม่เวลาจะเป็นคำตอบและพิสูจน์ผลงานของมาร์คัส แรชฟอร์ดเป็นที่น่าเสียดายที่เขาทำประตูไม่ได้ตั้งแต่เกมพบกับคริสตัลพาเลสในช่วงกลางเดือน ไม่งั้นแล้วก็อาจจะทำประตูติดต่อกันได้ 10 เกมติดต่อกัน ซึ่งมันจะกลายเป็นสถิติใหม่ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันที นี่คือเรื่องราวของแรชฟอร์ดและส่องไกลสตอรี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วตอนหน้าจะเป็นเรื่องใดไปดู